ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะ อ่าเดี๋ยวนะครับนักเรียนชั้นม สองทับสามวันนี้จะได้ช่วยกันทำการเพาะเมล็ด พืชเนาะอ่าเป็นประเภทพืชผักสวนครัวเนาะพืชผักสวนครัววันนี้เรามีอยู่สิบชนิดนะครับได้แก่คะน้าขึ้นช่าย คะน้าฮ่องกงผักชีใบเลื่อยผักกาดหอม อ่าผักชีลาวกวางตุ้งฮ่องเต้ผักกาดเขียวผักกาดขาวและก็ผักชีไทยนะครับอ่า เรามีอุปกรณ์ก็มีเมล็ดพันธุ์พืชและก็มีอุปกรณ์เป็นกล่องพลาสติกสลับมีฝาปิดสลับอบอบความชื้นไว้เนาะเออแล้วก็มีพีทมอสนะครับฮะ โอ้ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอาสั้นๆก็ได้เออเติมเติมน้ำให้มันเต็มๆเอาอ่ะ ใครจะเป็นคนแรกที่ทำการบรรจุจ้าบรรจุ
พี่มวย
พีทมอสลงไป
คณะ
เอาเลย
ไม่นาน
เอาเอาอ่ะอันดับแรกครับเอาเออ
คณะ
ใช่เอาคะน้าก่อนเนาะบอกชื่อด้วยแล้วก็เขียนลงไปนะครับเออเด็กหญิง
นพเก้า
เออนพเก้านะครับเอาไปสักประมาณครึ่งกล่องนะลูกนะ ไม่ไม่ต้องเยอะ เอออย่าให้เอออย่าให้มันล้นออกมาข้างนอกนะลูกให้มันจะได้ไม่เปื้อนอัดอัดลงไปแล้วก็เอานั่นแหละบางๆเอออัดให้เสมอครับเออเออใช่ใช่เกลี่ยเกลี่ยให้เสมอกัน เกลี่ยให้เสมอกัน
กันเลยไหมคะ
ใช่ใช่เขียนเสมอกันเออเออเอาช่วยกันช่วยกันกลวัฒน์ช่วยกัน เออเขย่าให้มันทั่วๆให้มันเสมอครับหน้าเรียบๆหนูจ๋าเอาน้ำมาฉีดใส่ด้วยนะอย่าลืมทีนี้พืชชนิดแรกที่เราจะทำการก็คือ
คณะ
เออคะน้านะครับอันนี้เรียงแล้วเอาน้ำมาลดหน่อยลูกเอาน้ำมาลดไว้ก่อน เอาน้ำมาลดพีทมอสหน่อย มาตรงนี้ไม่ต้องใส่เยอะขนาดได้ก็ได้ลูกน้อยๆเรียงไว้อย่าให้มันสับสนกันนะลูกให้มันตรงกันเด้อกับฝาเด้อว่าไหนเป็นคะน้าเป็นอะไรต้องให้ตรงกันเด้อ
ออกออกออก
เออเออเอาทีนี้หนูหนู ไปฉีดอยู่ที่อ่างนั่นก็ได้จะได้ไม่เลอะ
อันนี้ยังไม่ใส่เม็ดเลย
ต้องใส่เม็ดก่อนใช่ไหมคะ
อืม เออแล้วก็รดน้ำลงไปฉีด อ่าเออนั่นแหละครับ ฉีดให้พอได้ชุ่มนะหมาดๆว่างั้นเถอะเอาละเอาลองเห็นมันมันซึมน้ำซะก่อนซับน้ำลงไปซะก่อน เออรอก่อนรอสักหน่อยรอสักหน่อย เอออย่าให้อย่าให้อย่าให้เออล้นมากอย่าให้มันจนแฉะจนนั่นเดี๋ยวมันจะเน่าใช่ไหมมันแช่น้ำไม่ได้นะครับเอาแค่พอชื้นอ่ะ อืม อันนี้พอเราฉีดลงไปเสร็จปั๊บมันมันยังมีการต้านการซึมน้ำอยู่ต้องให้ค่อยๆมันซึมลงไปทีละน้อยนะลูกนะ ให้มันชุ่มไปทั่วเลย อ่า ของแรกนี่ใส่อะไร
ให้มันตรงกันนะ
เออให้มันให้มัน ให้น้ำมันนั่นซะก่อนได้อย่าให้มันแฉะอย่างนี้ กดกดลงไปนะเออ
มันหลายคน
กดไว้กดไว้กดกดลงไป คือเรามองเห็นข้างหน้ามันมันแฉะก็จริงแต่ข้างใต้เนี่ยมันยังไม่ยังไม่ลงไปเลยนะครับเนี่ย ให้มันซึมให้มันมันมาซะก่อนนะพูดง่ายๆเข้าใจเนาะเออเดี๋ยวรอสักรอรอสักครู่ไม่ต้องไปจิ้มไม่ต้องไปทำอะไรครับเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเวลาเราใส่มันได้ลงไปแล้วมันจะเคลื่อน เอาใครจะโปรยเอาที่มันหมาดๆก่อนเพื่อนนั่นแหละเอาก่อนเลยวางลงไปเลยเกลี่ยเอานะให้มันทั่วๆนะ อันแรกเอาเอาอะไรเอาอะไรก่อน ผักกาดขาวเหรอเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้ผักกาดขาวเลยนะ
ผักชีลาว
ให้ทั่วๆโอ้ผักชีลาวเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะดูอ่ะลองดูสิอ่ะ ลงไป เออให้มันเกลี่ยๆทั่วๆนะอย่าให้มันไปอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะให้มันเกลี่ยทั่วๆเอออันนี้เป็นผักชีลาวเนาะเออนะครับก็คอยส่งให้เพื่อนนะลูกนะ เออประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันก็คงจะ ลงไปแปะนั่นเองนะครับลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเราก็จะปิดฝาเอาไว้เพื่อให้ความชื้นมันอยู่ข้างในเนาะไม่สูญเสียความชื้นเนาะเออส่งมาครับเสร็จแล้วก็ส่งมาครบหรือยังสิบอันก็เอาฝาใส่เข้าไปเตรียม
มาให้แหน่
ประมาณนี้นะครับ พวกเราดูช่วยกันด้วยว่ามันจะถี่ไหมหรือว่ามันจะห่างเกินไปนะดูนะ ดูช่วยกันนะ เพราะว่าครูเองก็ไม่เคย จะปลูกแบบนี้มาก่อนนะครับครั้งแรก นี่ก็นักเรียนชั้นม สองทับสามนะครับช่วยกันทุกคนนะ
นี่พักเนี่ย
อ่า เอออันนี้อันนี้คือผักชีลาวเดี๋ยวปิดฝานะครับแป๊บเดียว อ่าใส่ลงไปอีกถ้ามันยังไม่พอใส่ลงไปอีก เออเนี่ยครับให้เยอะๆเลยทีๆเลยก็ได้เพราะว่ามันออกมาจากต้นนี้มันนั่นสนามแล้วค่อยแยกมันออกมาใช่ไหม
ค่ะ
เออ
เผื่อบางอันมันไม่เกิด
เออใช่ใช่เผื่อที่มันไม่งอกใช่ไหมให้มันเฉลี่ยให้ทั่วๆกันเลยนะครับเออโอ้นี่เม็ดเล็กมากเลยเนาะต้นอะไรนะ
ผักกาดเขียว
เออผักกาดเขียวนะครับโอ้มองแทบไม่เห็นเลยเนาะไม่มัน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 ไม่ค่อยแยกสีอ่ะเออให้ทั่วๆเลยเกลี่ยนะลูกนะเกลี่ยอย่าให้มันไปอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะลูกเด้อ
ค่ะ
เออนะครับ อืมเอาพอยังนี่กระดาษนี้พอยัง
พอแล้ว
อ่าเอาแล้วนะอ่ะปิดฝา
อันนี้พอแล้วค่ะ
เออไปเตรียมเรียงไว้อันนี้เป็นผักชีลาวไปอีกโต๊ะหนึ่งเลยนักเรียนจะได้ไม่สับสนกัน อืม ปิดฝาแล้วอันนี้คืออะไรผักชีไทยอ่ามาเรียงไว้
อันนี้ใส่ได้ยังน่ะ
อืม เออให้มันทั่วๆเยอะๆนะอันนี้อะไรได้แล้วได้เอาเลยเลยได้เลย
เกิน
ได้เลย อ่า อืมครับ
กินเลยใช่ไหมครับ
เออได้ได้นะขอดูสิ
กวางตุ้ง
เอาแล้วนะ หมดหรือยังอ่ะ เอออ่ะแค่นี้แหละเราเราก็ไม่รู้เท่าไหร่ อืม
ขึ้นช่ายค่ะ
อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะครับอ่าเด็กหญิง
พัฒนาพล
พัฒนาพรนะครับพัฒนาพรมสองทับสามกันทั้งนั้นทั้งชั้นนี่คือสองทับสามนะครับ เออ บันทึกสิครับใครมีกล้องก็บันทึกเอาไว้ทั้งงานของพวกเรา ภาพนิ่งด้วยนะ เออโรยให้ครบเลยเราดูซิว่าจะเกิดไหมเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อบความชื้นเอาไว้เนาะเออแล้วก็ปิดฝานะครับปิดฝาอย่างเงี้ย นะครับนี่เป็นสมมติฐานนะเอาแบบว่ามันน่าจะงอกสักประมาณสองสามวันก็จะงอกเนาะเออ นะครับ เออเอาเลยเอามันทั่วๆเออขึ้นช่ายมาแล้วขึ้นช่ายมาแล้ว นี่เป็นตัวสุดท้ายเนาะในสิบอย่างของวันนี้ก็คือคะน้านะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ เรามีอยู่ อะไรนะ อ๋อนี่นี่ใส่กล่องเฉยๆจะเอาอีกไหมใส่อีกไหมเอาตัวนี้ไปใส่เลยเอาอีกสักอย่างนึงขึ้นมา เรามีหลายอยู่นี่จ้าจ้าอยู่ในกล่องนั่นแหละเอาขึ้นมาลูก อ้าวเราตอนนี้เรามี มีผักชีลาว ผักกาดเขียว ว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะเราจะเอาลงในกระบะไงเอาดูที่มันจะพอลงในกระบะได้อ่ะ อันนั้นเราสลับลงดิน
เอาอีก
เพราะอะไรลูกเอาเยอะๆหน่อยเอาเยอะๆหน่อย หมดหรือยังหมดหรือยัง เออเอามาใส่มาใส่ เออมาใส่มาใส่
คะน้าหมูกรอบ
อืม
เออมึงมากินด้วย
หลังจากที่เพาะไว้ใน กล่อง แบบ ระบบปิดนะครับหมายถึงว่าให้มีการควบแน่น ผ่านไปเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏว่าตอนแรกคิดว่าจะขึ้นราแล้วก็เสียหมดละ ปรากฏว่ายาวเต็มเลยครับนี่ เพราะไม่ได้รับแสง อยู่ในถุง หูหิ้ว ที่มี สีน้ำเงินเข้มๆนะครับทำให้ไม่ได้รับแสงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นผักกาดเขียว ผักกาดขาว กวางตุ้งก็ออกละคะน้าฮ่องกง เออง่ายผักกาดหอม กวางตุ้งฮ่องเต้ คะน้า ครับแต่สำหรับผักชีลาวนี่ ยังเงียบอยู่ ผักชีใบเลื่อยก็ไม่มีอาการจะเคลื่อนไหวตรงไหนเลย ผักชีไทยแล้วหอมป้อมนี่ก็ยัง <laughs> สงสัยจะชื้นเกินไป ขึ้นช่ายก็เหมือนกัน อ๋อเข้าใจละ เดี๋ยวนี้กลุ่มไหนที่ออกเป็นต้นแล้วจะให้ถูกแสงแดดไปนี้ แล้วไปใช้ในกระบะนี้ นะครับเอาไปลงในกระบะเพาะปลูกที่เตรียมเอาไว้นี่ซะก่อน หลังจากเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับนี่ก็ เป็นสภาพที่ไม่ได้ถูกแสงมาสองวัน เต็มๆตั้งแต่เย็นวันศุกร์ วันนี้เช้าวันจันทร์ จันทร์ที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอันนี้เป็นผักกาดเขียว อ๋อเข้าใจละ ผักกาดขาวนี่ขึ้นง่ายรู้ละ <laughs> อย่างเงี้ยกวางตุ้ง มันเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นรากคนอ่อนมากกว่าเนาะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเป็นเชื้อราไม่ใช่นะครับ เนี่ย อ่าเป็นรากต่างหากอ่ะ โอ้เข้าใจว่าเป็นราตอนแรก เกือบเนาะ อันนี้เป็นคะน้ากวางตุ้ง อืม ผักกาดหอมครับผักกาดหอม ผักกาดหอม อันนี้กวางตุ้ง ฮ่องเต้ ครับ นี่ฮ่องเต้ อันนี้เป็นคะน้า นะครับ ส่วนผักชี ใบเลื่อยนี่ยัง ไม่มีอาการ เคลื่อนไหวใดๆ ผักชีลาวก็ยังไม่ อะไรเลย <laughs> ผักชีไทยนี่มี มีบางเมล็ดที่เริ่มมีอาการงอกสงสัยอาจจะไม่ชอบชื้น ขึ้นช่ายนี่ก็ยิ่งแล้วเลยครับนี่ เงียบเลย โอ้ไม่เข้าใจ อ่ะแต่ไม่เป็นไร ลองเปิดดูทีนี้ นะครับ นี่ เกือบแล้ว <laughs> เกือบไปเป็นขยะเกือบโยนละ โอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจละ วันนี้เอามารับแสงแดดสักหน่อย ครับ นี่ เอาไว้ให้นักเรียนเขาได้เรียนรู้ด้วย